ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันแล้วนะครับกับผม eieiko คัสสิกิคนเดิมคนนี้นะครับผมห่างหายกันไม่นานนะฮะเพราะว่าผมติดโควิดนะครับแต่ตอนนี้นะฮะก็หายเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับผมเออโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดนะฮะถึงตัวละครนะครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟจีนในเดือนหน้านั่นเองนะครับใครๆหลายคนก็คงรู้แล้วนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างราชาใต้ดินร่างโหดนั่นเองนะครับหรือว่าราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ บวกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ บวกนะครับมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับก็จะมาอยู่ในช่วงนะครับซีซั่นแรกเลยนะครับผมตื่นมานะฮะในความฝันของตัวละครอย่างไซตามะนั่นเองนะฮะเป็นคู่มือที่ค่อนข้างโหดมากนะครับผมผมบอกได้เลยนะฮะนี่นะครับผม โอ้โหอันนี้ก็ครับก็จะเป็นการฝันนะตอนนี้จำนวนผู้บลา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 นี่นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะนี่แล้วก็เป็นการต่อสู้นะครับสำหรับพวกใต้ดินนะฮะแล้วก็ต่อสู้นะครับกับไซตามะแล้วไซตามะก็ค่อนข้างเดือดมากครับแล้วก็ ต่อสู้ครับผมโลกนี้ฉันจะปกป้องเองนี่ <laughs> แล้วก็เจอหมัดทีเดียวหายกันไปหมดเลยนะครับและก็มาแล้วครับสำหรับราชาใต้ดินนะครับผม นี่ผมบอกได้เลยว่าโหด สุดๆนี่นะครับก็เป็นบทบาทนะครับของราชาใต้ดินร่างอเวกนั่นเองนะครับผมแต่ก็สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปนะฮะเพราะว่ามันเป็นการต่อสู้เพียงแค่ในฝันนั่นเองโอเคครับสำหรับตัวละครอย่างราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ บวกนะครับสำหรับการโจมตีธรรมดานะฮะโจมตีนะครับสองเป้าหมายนะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากพลังโจมตีนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับสำหรับ Ultimate Skill นะครับสร้างความเสียหาย สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมด สี่ ครั้งติดต่อกันทำให้เกิดการยกเลิกสถานะความเสียหายที่ไม่ย่อท้อของเป้าหมายทันทีนะฮะแต่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับมันเป็นยกเลิกเป้าหมายไม่ย่อท้อพิเศษหรือไม่นะฮะก็ต้องไปรอรับชมกันอีกทีนึงนะฮะเมื่อตัวละครนี้เข้ามานะฮะและโจมตีแต่ละครั้งจะทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเป้าหมายเท่านั้นนะครับสำหรับ ultimate ธรรมดานะคราวนี้นะฮะเรามาดูในส่วนของ passive นะฮะเริ่มแรกรับสถานะนะฮะผู้คุ้มกันพิเศษนะครับจากพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะเพื่อชดเชยความเสียหายที่ได้รับนั่นเองนะฮะก็เหมือนแบบมีโล่คุ้มกันเพิ่มเข้ามาจากพลังโจมตีนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอฟเฟกต์นี้นะครับจะครอบคลุม ของพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับและจำนวนเอฟเฟกต์สะสมนะฮะไม่เกิน สิบห้า เท่าของพลังชีวิตเดิมนั่นเองนะครับผมในส่วนของสกิลพิเศษนะฮะที่เพิ่มเข้ามานะครับผมจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีเป้าหมายและเกิดการเผาไหม้พิเศษการเผาไหม้ชนิดพิเศษนี้นะครับสร้างความเสียหายต่อเนื่อง ห หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะฮะและตัวละครใดๆนะครับจะย้ายไปยังเป้าหมายที่อาจได้รับความเสียหายหลังจากการกระทำและหายไปหลังจากการเคลื่อนไหวสามตัวนั่นเองนะครับเหมือนกับว่าไอ้ไฟเนี่ยมันจะย้ายย้ายไปเผาคนอื่นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ผมคิดว่านะครับผมและนอกจากนี้นะฮะจะดูดซับความเสียหายของการเผาไหม้พิเศษนะฮะเปลี่ยนเป็นค่า เอช พี ของตัวเองอีกด้วยนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดนะครับของตัวละครราชาใต้ดินนะครับ เอส เอส อาร์ บวกนั่นเองอันที่สนน่าสนใจมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ Ultimate Skill นะครับที่จะทำให้ปลดล็อกไม่ย่อท้อนะครับผมแต่ไม่ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะเป็นไม่ย่อท้อพิเศษหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือจะมีโล่คุ้มกันพิเศษนะฮะเป็นโล่ที่มาจากพลังโจมตีนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นตัวรับ damage นะฮะให้กับตัวละครอย่างราชาใต้ดินนั่นเองนะครับผมผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างโหดเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดมีการไล่โจมตีเพิ่มเข้าไปอีกเหมือนตอนราชาใต้ดินร่าง เอส เอส อาร์ ธรรมดานะผมบอกได้เลยว่าจะโหดมากๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ขอมาแต่เพียงเท่านี้นะฮะโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ